กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเที่ยวกับธรณ์นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปพร้อมกับหนังสือเล่มนี้พี่เล็ก
อ่ะผมลืมเมื่อกี้เสียงหายไปที่จริงผมพูดบ้างนะตอนเบรกแรก พอดีไมค์หลุด
เลยไม่ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมโอ
ไม่ได้ยินเสียง้
เราอยู่กับหนังสือเล่มนี้ฮะถือให้มันไม่รีเฟกนะฮะ
บอก ตรงนี้อ่ะ
พม่าครับเมียนมา Make a Wish ครับหนังสือที่อาจารย์ธรเขียนขึ้นนะครับใครที่อยากไปเที่ยวพม่าในช่วงนี้ผมแนะนำว่าอ่านเล่มนี้ก่อนนะฮะแล้วจะได้ข้อมูลครบทีเดียวบางคนอาจจะบอกว่าไปอ่านพม่าเสียเมืองพม่าเสียเมืองก็จะเป็นประวัติศาสตร์ฮะแต่ว่าที่อาจารย์ธรเขียนในเล่มนี้เนี่ยเนื้อหาบางส่วนจากพม่าเสียเมืองก็มีอยู่นะครับรวมไปถึง
ครับ
เรื่องราวจริงๆเป็นไรขอบพระคุณอาจารย์คึกฤทธิ์
คุณชาย ใช่
ที่อนุญาตให้คัดลอกบางส่วนมา
ไม่เป็นไรผมเขียนหนังสือให้คุณชายหนูดาวเขียนให้คุณชายมา10 กว่าปีแล้ว
สยามรัฐ
จำได้สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์หนังสือที่
คุณชาย
สัปดาห์เล่มแรกของคุณชายเลยแล้วก็อยู่
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นของคุณชายแล้วเนี่ย
ก็ไม่อะไรก็ยังส่งต่อไป
เป็นของคุณชัดแทน
แต่คุณชายก็ยังนับถือคุณชายอยู่เท่าที่
คุณชัดรุ่นพี่ฮะ
อะไร
กสด
อะไร
ก่อสร้างดุสิต
โอ้นะฮะก็ยังเขียนอยู่นะฮะใครอยากอ่านเรื่องของหนูดาวก็ลองติดตามกันได้ในสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์เขียนมา10
อืม
กว่าปีแล้ว
ครับ
โดนไม่แปลกมากเลยไม่โดนไล่ออกอยู่มา10 กว่าปีนี่อึดมากเลย แล้วตอนนะแต่ละตอนโอ้โหไม่ไปไหนเลยเดิน4 ก้าว เรื่องตุรกีนี่เขียนไป10 ตอนหนูดาวเขียนไป10 ตอนเนี่ย ได้เมืองเดียวมีทั้งหมด18 เมือง ก็เลยแล้วตัดจบด้วย
เปลี่ยนเมืองใหม่เลยเปลี่ยนประเทศเลย
ตอนนี้เปลี่ยนไปญี่ปุ่นแล้วนะฮะก็ลองเปิดดูอ่านดูได้ในเซเว่นก็มีครับ
อ้าวถ้าบ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพจากวิดีโอของอาจารย์ธรกันครับ นี่ยังอยู่กันที
ผมก็มีนี่ไม้ไม่เหมือนกันเลย
่ นี่ที่ไหน
อืม
ในวัดกลางวันจะได้ดูว่าแต่กลางวันเนี่ยเขาก็
อ๋อนี่ในตลาด
ที่วัดพระมหาไมมุนีเนี่ยก็เป็นที่ศูนย์รวมของ
หยกหินอัญมณี
เครื่องสงฆ์
แล้วก็เนี่ยฮะ
อืม
ก็จะมี
กำไรพวกนี้เจ๋งนี่นะฮะทำจากหยกอัด
หยกพม่าได้ชื่อว่าเป็นหยกที่ดีนะฮะ
นะแต่นี่เป็นหยกอัด
ต้องดูมันดีๆ
หยกพม่าต้องไปซื้อในเมืองจีน
ที่ถืออยู่ในมือนั่นคือพระมหาไมมุนีทำจากไม้ฮะ
เห็นอยู่ชัดว่าหล่อจาก
อืม
<laughs> ดูยังไงเป็นไม้เป็นไม้เหรอ
ส่วนใหญ่เป็นไม้ฮะส่วนใหญ่เป็นไม้เขาจะใช้ไม้หอม
อะไรไม่เคยรู้นี่เห็นไหมของผมคมชัด จะเห็นองค์หน้าอิ่มเอิบมากนะฮะแล้วก็
น่าจะดูยิ้ม
เป็นพระพุทธรูปที่สวยมากนะพระพุทธรูปคือผมก็นับถือทุกองค์นะฮะเพียงแต่ว่าพระพุทธรูปของพระมหาไมมุนีเนี่ยเทียบเท่ากับ
ครับ นี่อ๋อถ่ายมาเหมือนกัน
พระชินราช
อืม
พระพุทธชินราชเป็นองค์แรกที่เห็นแล้ว
ที่สวยนะครับ
ขนลุกสู้เพราะสวยจริงๆแล้วก็
อืม
พระมหาไมมุนีเนี่ยก็สวยจริงๆดูปุ๊บจะรู้เลยว่าพระพุทธรูปที่สวยเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
ผมมีละเอียดกว่าคุณเมย์อีก ผมถ่ายให้ดู3ตอนเลย
นี่
ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยของ
มีครั้งหนึ่งที่ไฟไหม้
อือหือ
วัดเพราะว่าตอนนั้นวัดเป็นไม้ไฟไหม้วัดทองที่ชาวพม่าไปแปะทำให้พระองค์เนี่ยนูนขึ้นมาเป็นเรื่องต่างๆเนี่ยละลายออกมาเขาหนักเห็นไหมฮะเป็นนูนๆพวกนั้นเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ละลายออกมาเป็นน้ำหนัก800 บาท
โอ้โห
เฉพาะทองที่
ที่ละที่ละลายอืม
ไหลออกมาจากทองคำ จากทองคำเปลวที่แปะกันนะฮะ
อืม
เขาให้คนขึ้นไปแปะทองได้นะฮะแต่เฉพาะผู้ชายเท่านั้น
แล้ว ผู้หญิงน่าสงสาร หนูดาวนั่งหน้าจ่อยอยู่ <laughs> เข้าไปใกล้ยังไม่ได้เลยต้องอยู่ในคอก
ก็ จะอยู่ ในโซนที่กั้นเอาไว้ให้
อ๋อ
คล้ายๆกับ
แต่ว่า
โซน
ก็ฝากทองขึ้นไปได้
ฮะนี่ตอนเป็นตอนเย็นครับมันจะห่
อ่าฮะ
มองค์แล้วก็ จะมีอัญมณีต่างๆเพราะว่าชาวพม่าเชื่อถือว่า
อืม
ถวายของมีค่านะฮะเมื่อกี้เราดูของคุณเมย์ตอนเช้าไปแล้วตอนนี้ดูตอนเย็นผมถนัดอะไรเย็นๆนะฮะก็จะเป็นตอนที่ห่มองค์พระให้ก่อนที่จะถึงช่วง
ครับ เนี่ยฮะ
ตอนเย็นนี่คนเยอะด้วย
ที่เห็นอยู่ตรง หน้าอกหรือพระอุระเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพวก เครื่องประดับอัญมณีทองคำทั้งหลาย
ทับทิม
อืม
นี่มีเพียบเลย ทับทิมเพียบเลยนะฮะแล้วก็ทุกคนก็ศรัทธาอย่างสูงสุดนะฮะพระ พม่าก็มานั่งสวดมนต์กันเช่นกันผมก็มีโอกาสเข้าไป
ถ่ายรูป
ใช่แต่ก็ไปทำอะไรล่ะน้องเอ้ย
ไม่ได้ทำอะไรละถ่ายรูป
อันนี้ถ่ายทั้งรูปทั้งวิดีโอในมือเป็นระวิงแล้วเพราะหนูดาวช่วยไม่ได้หนูดาวโดนกันอยู่ข้างนอก
อืม
นะฮะนี่หนูดาวนั่งจ่อย พยายามจะ มือกระ
คือบรรยากาศเป็น
โซ
มีกรงเห็นไหมผมพูดจริงๆผมไม่
เออ
ใช่ใช่เขา
ได้พูด
ใช่
จะกั้นตรงนี้จะให้เป็นส่วนของผู้ชายเข้าไปนะฮะ
เล่นๆมีการในชัดเจนนี่ได้แค่นี้ส่วนผู้ชายเราอยู่
ได้ใกล้หน่อย
ชั้นใน
ข้างในเดินเข้าไป แปะองค์พระได้
นี่อาจารย์ก็ถ่ายมาด้วย
วัดมันมีอยู่แค่นี้ให้พี่ถ่ายอะไรกันนักหนา
นี่ก็เป็นของที่บอกว่ามาจากเมืองไทยตอนที่พม่ามาตี
มันก็ต้องวนกันอยู่แค่นี้
อ่า
ไทยไป
ก็มาจากเขมร
ซึ่งไทยเอามาจากเขมรอีกที
ใช่แล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆสมบัติผัดกันชมไม่ได้เรื่องแปลกประหลาดอะไรนะครับยังไงก็ตามเนี่ยก็มี
เพราะฉะนั้นของหลายอย่างที่ไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ฝรั่งเศสอังกฤษก็เอาไปจากพม่าอีกที
หลายองค์ ใช่
พม่าก็เอาจากไทยไปอีกที
ของพม่าเนี่ยที่อยู่ในวังเนี่ยนะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยในวังมีพระแท่นอยู่ทั้งหมด8แท่นเป็นพระแท่นสูงมากใหญ่มากพระแท่นพวกนี้เนี่ยตอนที่อังกฤษยึดพม่าได้เนี่ยอังกฤษส่งพระแท่นที่สำคัญที่สุดคือพระแท่นผมจำชื่อไม่ได้สิงหราชหรืออะไรพระแท่นแต่ละชื่อจะมีพระแท่นมยุราพระแท่น
อืม อืมอืมอืม
อะไรต่างๆพระแท่นสิงหราชเนี่ยถูกนำส่งไปที่ อินเดียยังไม่ไปถึงอังกฤษเสร็จแล้ว ตอนจบเนี่ยวังโดนถล่มหมดโดนระเบิดโดนเผา
หยุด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 นิดหนึ่งฮะ
วังโดนระเบิดโดนเผาในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าทหารอังกฤษเข้ามายึดวังมันดาเลย์กลายเป็นที่สโมสรทหารเสร็จแล้วหลังจากนั้นญี่ปุ่นก็บุกมายึดพม่าได้หมดอังกฤษถอยหนีไปแล้วอังกฤษตีกลับมาก็สู้กันไปสู้กันมาวังโดนไหม้หมดพระแท่นอีก7องค์ไม่เหลือเลย เหลือพระแท่นองค์นี้อยู่องค์เดียวที่อังกฤษแล้วตอนนั้นนายพล เนวินขึ้นมานายพลเนวินไปที่อังกฤษอังกฤษก็เลยมอบคืนให้กลายเป็นสมบัติเดียวของพม่าสมบัติเก่าแก่ของพม่าที่ยังเหลืออยู่กลับมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่ย่างกุ้งองค์จริงเนี่ยผมไปดูมาแล้วที่ย่างกุ้งสวยมาก
อือฮึ อือฮึ
เป็นพระแท่น อันองค์มหึมาแล้วสลักแล้วปิดทองสวยมากถ้าเกิดใครมีโอกาสอยากเห็นว่า ของพม่าในอดีตที่ยิ่งใหญ่จริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรศิลปะขนาดไหนต้องไปดู ที่นี่เท่านั้นเพียงแต่ว่าหลายอย่างเนี่ยดูแล้วสอนเราด้วยนะครับยิ่งถ้าเกิดอ่านพม่าเสียเมืองของท่านคุณชายคึกฤทธิ์แล้วเนี่ยไปดูจะเห็นชัดภาพชัดเพราะว่า
พระแท่นเนี่ย
ของพวกนั้นที่อังกฤษเอาไปเนี่ย บางอันเป็น เสื้อเขาเรียกอะไร
ฉลองพระองค์
ฉลองพระองค์ในรูปแบบต่างๆแล้วมงกุฎก็มีโดนลนทับทิมหมดเลยของบางอย่างไฟไหม้แล้วก็ในพม่าเสียเมืองที่คุณชายคึกฤทธิ์เขียนไว้ก็คือคนพม่าขโมยกันเอง
อืม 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 อ๋อ
ใช่ฮะเพราะว่ามันจะมีบางช่วงบางตอนที่ ต้องอ่านในพม่าเสียเมืองที่บอกว่าเป็นช่วงที่พระเจ้าสีป่อกับพระนางสุพยรัตน์ ในช่วงวาระสุดท้ายก่อนที่จะเสียก่อนที่ทหารอังกฤษจะเข้ามายึดเนี่ย ก็ช่วงนั้นคือทหารอังกฤษเริ่มเข้ามาในพระราชวังมันดาเลย์แล้วก็เริ่ม ครับบอกว่าให้ พระเจ้าให้กษัตริย์สีป่อ ขนของเข้าไปได้ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยที่พอบอกว่าให้ขนของเข้าไปได้ก็จะมีชาวบ้านเข้าไปทหารอังกฤษก็จะไม่รู้ไงคิดว่าเป็นพวกนางสนมนางในวังชาวบ้านก็จะขนของออกมาเต็มไปหมดเลย
ใช่
จังหวะนั้นเอง
ก็ถ้าเกิดยังไม่มีพม่าเสียเมืองก็นี่เนี่ยผมลอกมาหมดแล้ว
ผมอะไรนะ
คัดลอกไม่ใช่ครับคัดลอกต่อเลยครับต่อเลยค้างตรงนี้มานานแล้ว
อืม
นี่เป็นยังอยู่ในวังพระ
ยังอยู่ในวัด
วัดของพระเจ้าพระมหาไมมุนีอยู่นะฮะ
ครับ
เครื่องไม้ปิดทองเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น งานฝีมือใหม่ ก็จะมีการในรอบๆก็จะเป็นคล้ายๆกับหมู่บ้าน ฝีมือ
อืมอืม
พี่เล็ก ก็จะมีของต่างๆซึ่งของที่ระลึกส่วนใหญ่ที่เห็นในย่างกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมันดาเลย์ทั้งนั้นมันดาเลย์คล้ายๆเชียงใหม่ก็คือว่าจะของพวกงานฝีมืองานต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่ง
ครับ
ศิลปะนี่ไง
อ๋อนี่นมจีน
ใช่ขนมจีนนี่บอกกันไว้เห็นไหมฮะมีน้ำยา เต็มพม่าปลาน้ำจืดอร่อยนะฮะพยาธิเยอะดี ก็ทำน้ำยาแล้วก็กินได้ ร้อนๆร้อนอร่อยไม่ได้ รสมันเครื่องเทศจะจัดกว่าคนไทย
อืม
อาหารพม่าเนี่ยจะจัดรสเครื่องเทศ
คล้ายๆเหมือนอินเดีย
จะจัดกว่า เพราะว่าแนวมีแนวอินเดีย
อืมอืมอืม
ไม่เผ็ดจี๊ดๆอย่างบ้านเราแต่จะเป็นแนวแบบ
เครื่องเทศจะเครื่องเทศแก่เครื่องเทศ
เผ็ดเครื่องเทศ นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เห็นไหมฮะขนมจีนโมฮิงญาเป็นจับผมพยายามจะถ่ายมาเพราะว่าอร่อยดีแล้วก็แนะนำให้คุณผู้ชมที่ท้องแข็งแรงไป
กี่จานจานหนึ่ง
ทาน ในมุมมองนี่มุมมองถ่ายจากหน้าโรงแรมผมเลยฮะโรงแรมผมก็อีกโรงแรมหนึ่งที่คุณ ไม่ได้อยู่ <laughs> มองไปที่มันดาเลฮิลเขาเรียกมันดาเลฮิลก็คือเนินมันดาเลจะเห็นวัดต่างๆในพม่ามีวัดเยอะมากนะฮะมีเจดีย์เกือบทุกวัดนั่งรถไปที่ไหนก็จะเจอเจดีย์ตรงนั้นตรงนี้
คือวัด ยิ่งใหญ่อลังการแต่บ้านคนเนี่ยเป็นเหมือนกระต๊อบเล็กๆๆๆเรียงกันอยู่
ไม่ปกติ
อืมคือก็อย่างที่เราทราบนะว่าคนพม่าให้ความนับถือเลื่อมใสในศาสนามากดังนั้นมีอะไรก็จะไปบำรุงทำนุบำรุงศาสนาซะเยอะ
ช่วงที่ผมไปเป็นหน้าหนาวอากาศสบายมากตอนนี้อยู่ประมาณสัก18
อืม
19หนาวกว่าเชียงใหม่ เพราะว่าเมืองมันลดน้อยกว่า นี่คือโรงแรมที่ผมนอนเราถ่ายมาให้ดูโรงแรมด้วยนะฮะอยู่ตรงมุมพระราชวังซึ่งถ้าเกิดกล้าหน่อยก็ไปนอนเพราะว่ามุมวังเนี่ยต้องฝังคน
โอ้โห
ฝังน้ำหมดนี่ 58คนใช่ตอน
อ่า ใช่
อืม
สร้างวังต้องฝัง
ถ้า มุมสี่มุมก็ต้องฝังประตูแต่ละประตูซ้ายขวาก็ต้องฝังคนลงไป
เหมือนสมัยก่อนให้เฝ้า
มีเรื่องเล่ากันใช่มีเรื่องเล่ากันว่าพอพระเจ้า มินดุงใช่ไหม
ใช่พระเจ้าเป็นดวง
พอพระเจ้ามินดุงกำลังจะมีดำริจะสร้างพระราชวังตรงนี้เนี่ย พอคนรู้ว่าจะมีการคัดเลือกบุคคลเข้าไปฝังคือคนที่จะเลือกไปนี่ต้องเอาคนที่ เป็นคนดีด้วยนะ
ต้องเป็นคนดีด้วย
ชื่อดีตั้งแต่กำเนิดวันเดือนปีเกิดที่ดี
อืม
นะฮะคนก็เลยแห่หนีไปพม่าใต้ที่โดนอังกฤษยึดกัน
ใช่
โอ้โห
คือไม่คือเราอาจจะคิดว่าเอานักโทษมาฝังไม่ใช่นะฮะต้องเป็นคนดีๆนะฮะ
อืม
คนปกติที่
คนปกติต้อง
อืม
นักโทษก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าถือว่า
คนนักโทษ
อืม
เป็นคนมีมลทิน
ใช้ไม่ได้
อ่า
นะ อะไรเนี่ยเสาไฟฟ้านี่คือเสาไฟฟ้าพม่า
ว่าตรงนี้ที่เห็นนี่ก็ไม่ใช่ของเดิมนะเราสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งนั้น
เพราะว่าของเดิมนี่ไหม้หมดแล้วไม่มีอะไรเหลือเลยครับ
เหลืออยู่วังเดียว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เหลืออยู่ตำหนักเดียวซึ่งตำหนักนั้นเนี่ยพระเจ้ามินดุงเป็นผู้สั่งให้ย้ายไปถวายที่วัดเหมือนตอนนั้นเป็นตำหนักที่พระเจ้ามินดุงใช้ประทับนอน
อืม
ด้วยความที่เลื่อมใสในศาสนาท่านก็เลยให้ ย้ายไปไว้ที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งก็เลยรอดพ้นจากการโดนระเบิดอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับในเมืองมาเดเลปัจจุบันก็เริ่มเจริญแล้วนะฮะแล้วก็มีมือถือ
อ๋อมือถืออันนี้เป็นเรื่องอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ มีมือถือฮะแต่ไม่มีซิม
จะใช้ทำอะไร
ถือเลย
ถือเฉยๆอ๋อ
ก็ใช้ถือฮะเพราะว่าซิมที่นู่นตอนนั้นตอนที่ผมไปเมื่อสัก2 เดือนที่แล้วนี่เขายังจำกัดอยู่
อ๋อ
เพราะว่าเขากำลังรอประมูลเข้ามาเหมือนรับสัมปทาน
อืมเหมือนสมัยก่อนบ้านเราที่เลขหมายแพงมาก
ซิมหนึ่งเป็นแสนนะฮะเบอร์หนึ่งเนี่ย
อืม อืม
นะฮะแต่ว่ามือถือเนี่ยเริ่มร้านมือถือเริ่มเข้าไปขายกันแล้วแต่ว่าขายไปแบบยังไม่มีเบอร์นะฮะ
เป็น
และเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้ก็คงจะหนีไม่พ้นประเทศไทย
เราแหงอยู่แล้วแม่
เข้าไปลงทุน
คนที่ลงทุนในพม่าเยอะๆก็มี สิงคโปร์
อ่า
มีไทยแล้วก็มีญี่ปุ่นสามชาติแต่ตอนนี้เริ่มไปอเมริกาเริ่มมองวี่แววอยู่นะฮะว่าจะเข้ามาลงทุนเพราะว่าตอนนี้อเมริกาก็ให้ความสำคัญกับการเปิดประเทศพม่ามากเพราะว่า
เพราะว่าทรัพยากร
เยอะครับปิดมานานใช่
ยังสดอยู่มากฮะว่าง่ายๆ
ซึ่งจริงๆอเมริกาไม่รู้เราซัดเทียนหมดแล้ว
คือสมัยก่อนตอนสมัยยุคที่พม่ายังมีกษัตริย์อยู่เนี่ยสินค้าส่งออกคือไม้
มาอืม
แร่ธาตุเพียบเลยฮะอัญมณีของพม่าทับทิมพม่าก็เรียกทับทิม
ใช่ฮะใช่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าเกิดไม่พลาดจะใส่มาให้ดูครับทับทิมเลือดนก
อืม
สีเลือดนกพิราบ
อืม
ย้อมตรงจากจีน
ไม่ย้อมผมไม่มีย้อมนอกจากเมืองมันเดเลแล้วเนี่ยมันเดเลจากวังเนี่ยต้องมาหน่อยหนึ่งเพราะผมบอกไว้แล้วว่าพระเจ้ามินดูสร้างวังให้ห่างแม่น้ำนิดหนึ่งเราต้องนั่งรถมาถึงแม่น้ำที่แม่น้ำเนี่ยจะพาไปดูเมืองหลวงเก่านะฮะ เพื่อที่จะไปดูมินกุง เป็นเมืองที่พระเจ้าประดุงสร้างขึ้นเพื่อที่จะสร้างเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่ง
แต่
เดี๋ยวเด้ค่อยๆดูไป
เดี๋ยวให้อืม
ซึ่งเรือปกติเที่ยวกับคนปกติก็ต้องนั่งรวมกัน ของเราเป็นเรือเดี่ยว
เหมาลำ
เหมาลำ
อ๋อวันนั้นเนี่ยผมจะไปแต่ว่าเผอิญเขามีข่าวว่าพายุจะเข้าเขาเลยแจ้งตั้งแต่
อืม อืม
เมื่อคืนอย่างเช่นเดือนนี้พรุ่งนี้ผมจะออกเรือใช่ไหมปรากฏว่าวันนี้แจ้งว่ามีพายุจะเข้า
อืม เลยออกไม่ได้
น่าเสียดายจริงๆน่าไปมากผมชอบมากเลยฮะจริงๆแล้วเป็น
พอเช้าไปถึงฟ้าใสกิ้ง
แต่ก็เรือไม่ออกแล้ว
เขาห้ามรัฐบาลประกาศห้ามออกเรือเลย
อืม
มีพอเห็นฟ้าใสมีคนออกเรือไปเรือทหารวิ่งตามเลยฮะไล่จับเลย
ไล่จับเลยอืม
น่าสงสารจัง
เข้มงวดมาก
คราวหน้าพี่เล็กมีโอกาสไปก็ควรจะไปเพราะว่าในมันเดเลเนี่ยน่าทำสองอย่างคือไปกราบพระมหามุนีกับ
ครับ อืม
ไปนั่งเรือเนี่ยดีกว่าไปเนินมันเดเลด้วยซ้ำ
ผม
นะฮะซึ่งเรือนี้เนี่ยอากาศเหมือนจะคล้ายๆกับตอนไปเชียงรายไปนั่งเรืออยู่แถวศพลวกสามเหลี่ยมทองคำแต่ลมจะเย็นมากผมไปหน้าหนาวไงฮะลมจะอยู่ตรงนี้17
อ่าฮะน้ำโขงเนี่ยอืม
18อะไรเนี่ยลมหนาวมากแล้วก็นั่งเรือไปนั่งเรือก็จะมีแต่เราอยู่บนดาดฟ้านะฮะแล้วก็มองไปรอบๆก็จะช้าๆเรือจะวิ่งช้ามากเพราะวิ่งทวนน้ำขาไปในชั่วโม
อ่า อืม
งนิดๆนะฮะวิ่งไปเรื่อยๆไม่มีเรือเร็วแล้วก็จะมีชีวิตสองฝั่งริมน้ำซึ่งน่าสนใจ จะมีกระต๊อบของชาวนา
อืม
มีคนที่มากระต๊อบของชาวประมง หรือมีคนที่มาปลูกต้นหอม
อ๋อ
อยู่บนตามดอน เพราะว่าดอนพวกนี้เนี่ยถ้าหน้าน้ำเมื่อไหร่มันจะท่วม
อืม
มันจะหน้าแล้งเนี่ย
ต้องรอน้ำแล้ง
น้ำแล้งถึงจะปลูกได้ ซึ่งต้องปลูกพืชระยะสั้นเพื่อที่ว่า ตอนช่วงหน้าน้ำก็จะได้โดนท่วมไปก็ไม่เป็นอะไร แล้วน้ำก็จะพาปุ๋ยมา แล้วก็มา
อืม
ปลูกกันใหม่นะฮะ บรรยากาศก็จะมีหมอกมองไปรอบๆจะมองไปไกลๆหน่อยก็จะเห็น ภูเขา อยู่เป็นฉากไกลๆนะฮะขณะที่รอบๆเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ที่ราบมีแก่งเต็มไปหมดเลยพี่เล็กไม่ใช่แก่งโทษที่มีดอนนะฮะคล้ายๆตอนมหานาที
ครับ
4,000 ดอนที่เราไป
อ่าฮะ นั่นก็ดอนเยอะครับ
ที่ลาวแต่ที่นี่ดอนแม่น้ำมันใหญ่กว่า
อ๋อ
แม่น้ำใหญ่มากครับใหญ่ พอๆแม่น้ำโขงในช่วงนั้นเนี่ยแต่ดอนก็จะตลิ่งสูงเห็นไหมฮะ
อืม
ตลิ่งจะสูงแล้วก็จะมีพวก กระต๊อบชาวบ้านเพราะที่นี่ที่บนดอนเนี่ยเป็นที่เสรี
อืม
ที่เสรีครับ
คือไม่มีใครจะเจ้าของน้ำมันท่วมไง
ก็มา
อืม
มันจะท่วมเป็นระยะระยะอะไรพวกนี้
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมาก็ยกกระต๊อบหนี
อพยพขึ้นไป
ก็ปลากินมด
น้ำลดก็ยกกระต๊อบกลับ
มดกินปลา
เมื่อจับปลาตามเดิมอืม
ใช่นะฮะนี่ก็เป็นเรือแบบโดยสารแบบพม่าก็จะเห็นได้ว่าเรือพวกนี้สมัยอยู่แถวระนองสมัยเคยทำเรือใหม่ๆจำได้ไหมที่เราไปทำเรือกันนะ
ครับ
เราก็เหมาเรือพวกนี้มาแล้วก็ลื้อมันเลย
อ่า อ่า
เพราะไม้มันเยอะไม้มันหนา
เอา เรือไม้ตะเคียนอย่างดี
เรือไม้มันต้องไม้ตะเคียนนะฮะ
ครับ
ส่วน ชาวบ้านก็วิธีจับปลาชาวบ้านก็ใช้ถ่
อืม
อแล้วก็วางข่ายนะฮะวางข่ายกันไปเรื่อยเป็นแบบพื้นบ้านฮะแล้วเห็นไหมเห็นไงเห็นการพายเรือไหมฮะเขาจะพายเรือแบบ สองมือพายแคนูถ่อไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเกิดรวยหน่อยถึงจะมีเรือหาง
มีเครื่อง
มีเครื่องแล้วก็ใช้ไม้ต่ออันนี้สองลำต่อกันนะอีกเครื่องนึงมีหางเฉยๆแต่ไม่มีเครื่อง จะเห็นไหมฮะเขาไม่ใช้เชือกก็จะใช้ไม้ไผ่
อ้าว อ่า
อีกลำนึงก็ต้องจับไม้ไผ่เรือลำนี้ไว้แล้วก็จะลากคู่กันไปจูงกันไปนะฮะเป็นบรรยากาศที่ดีมากแล้วก็ค่อนข้างชอบมากนะฮะ
จูงกันไปอ่าฮะ อืม
เราจะมีกล้วย พม่าอร่อยมากเลยกล้วยคล้ายๆกล้วยไข่แต่ใหญ่กว่า
อืม
นะหวานหอมแล้วก็มีนก
โอ้
เป็นนกเป็ดน้ำ ห่านหิมาลัย
ประมาณนั้นมันก็ตัวใหญ่ดี
นี่ก็คือภาพของหนูดาวที่กำลังแสดงถึงความหนาวให้อย่างชัดเจนนะฮะบรรยากาศรอบๆที่พยายามจะถ่ายให้ดูว่ามัน
โอ้กำลังหนาว
ค่อนข้างเริ่มร่มรื่นนะฮะไปเสร็จแล้วก็ ถ้ามีกาแฟไปด้วยเด็ดหรือถ้าเกิดซื้อหนังสือผมไปด้วยนั่งอ่านไปก่อนที่จะถึงมินกรุงเนี่ยสบายบรรยากาศดี
อืม
เอาง่ายๆ คือผมเนี่ย
<laughs> อยากไปเลย
ตอนที่ผมไปเนี่ยนะผมเอาหนังสืออาจารย์ธรไป แล้วก็เวลาผมจะไปตรงไหนผมก็จะไล่อ่านไปเรื่อย
ใครบอกว่าเด็ด
อืม
ๆอืม
อืม
ลืมบอกไปสำหรับคุณผู้ชมที่ขี้เกียจถือหนังสือชอบพก iPad
อ่า
พม่าเป็น digital book แล้ว
อ๋อโหลดได้เลย
โอ้โหภาพคมกริบ
แล้วมีอะไรพิเศษมากไปกว่าหนังสือไหม
มีเสียงมีคลิปมีต่างๆตัดไว้เรียบร้อยหมดแล้วไปที่ไหนกดคลิปก็ได้ดูเสียงก็ได้กด
โอ้ ไม่เลวไม่เลว
Google ดูบอกอะไรได้หลายอย่างเลย
อืม
ทำให้พม่าทำค่อนข้างดีฮะแต่ยังขายไม่ค่อยได้
ไม่แต่ว่าถ้าเป็น iPad ใช่ไหมเดี๋ยวหยุดภาพตรงนี้นิดนึงฮะกลับมาที่นี่ก็ได้เดี๋ยวจะจบแล้วฮะแต่ถ้าเป็น iPad มันก็ต้องไปต่อสัญญาณที่นู่น ถ้าเวลาสมมติว่าจะดูคลิปหรือว่าดู
ไม่เราโหลดไปเลยเสียตังค์คนเดียว
อ๋อไม่ต้องไป
ไม่มีของฟรีไม่มีผมไม่เคยทำของฟรี
ไม่ต้องต่อไม่ต้อง ไม่ใช่ไม่ต้องไป connect อะไรอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ connect เลยจ่ายกดอย่างแรกสุดเนี่ยก็คือโหลดเดี๋ยว
สมมติว่าผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วพอผมไปถึงพม่าผมเปิดดูคลิปดูอะไรได้เลย
ก็คือโหลดอย่างแรกโหลดiStore ใช่ไหม App Store ของ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
Apple เนี่ย App Store ใน
อ่าฮะ
App Store จะมีเขียนว่าสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์
อืม
พอโหลดสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์มาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแอปของสำนักพิมพ์บ้านอาทิตย์ในแอปเนี่ยก็จะมีหนังสือหลายเล่มขาย
อืม ครับ
ซึ่งก็จะมีพม่าเป็นหนึ่งในนั้นก็กดปุ๊บบัตรเครดิตคุณก็โดนชาร์จปะ
อืม อืม
เสร็จแล้วมันก็จะโหลดมาปื๊ดเข้ามาทั้งหมดอยู่ในไอ้
ก็เก็บไว้
อ๋อซึ่งเราก็สามารถเปิดดูได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องต่อ 3G หรืออะไรไว้
นี่ ไม่ต้องมี มันโหลดคนเดียวโหลด digital book มันทั้งอันเลยมัน
เพราะว่าโทรศัพท์มันยังใช้ไม่ได้ไงที่ ที่พม่า
อืม
ก็ดีก็คือสามารถเอาไปได้เลยแล้วก็กดดูอะไรก็ได้แล้วภาพก็จะคมใหญ่มีภาพแบบพาโนรามามีคลิปให้ดู
อืม
ย่อๆมีเสียงให้ดูด้วยเป็นเสียงของผม
พูดว่าอะไร
พูดว่าขอบคุณครับ
โดนหลอกแล้ว
แค่ไม่ใช
คุณเป็นรายที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
่ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเอา digital book มาดู
รวมไปถึงอะไรนะ สีเลือดอะไรนะอัญมณีอะไรนะพลอย
พลอย ทับทิมเนี่ยอืม
พลอย ทับทิมสีเลือดนก
ถ้าไม่ลืมนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดหรือเพิ่มเติมได้นะครับเข้าไปที่ facebook.com นะครับพิมพ์สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็ได้นะครับหรือถ้าใครสนใจอยากจะซื้อหนังสือเรื่องของพม่านะฮะก็หยิบสิฮะพี่เล็กหยิบสิฮะ
อ่าครับ โหลืมลืมทำหน้าที่
มีหน้าที่อยู่ไม่กี่อย่างเองก็ยังลืมอีกนะฮะก็ไป ติดต่อไปได้ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ครับ 082-782-8353 และ 082-782-8356 กับพม่าเมียนมา Make a Wish นะครับหรือจะเป็นปลาทะเลไทยเล่มนี้นะครับก็
ปลาทะเลไทย นะฮะ
box set นะครับพม่าลดราคาแล้วเหลือ320ถ้าเป็นปลาทะเล ลดแล้วเหลือ
900 บาท
900 บาทนะครับแต่ถ้ามีเป็นสมาชิกของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ด้วยก็จะลดไปอีก 10% นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าสนใจอยากจะเห็นหนังสือจริงๆอยากไปลองเปิดดูพลิกดูก่อน ไปเจอกันในงาน เทศกาลหนังสือครอบครัวนักอ่านนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจก็ได้บูธของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์จะอยู่ที่โซน C2 นะครับบูธชื่อบูธเลขที่ K02 นะฮะ
ก็ลองขอแผ่นประชาสัมพันธ์นี้ก็ได้
แล้วก็ซื้อหนังสือในงาน
เขาจะมี
อ่าได้เลย
ก็จะได้รับมงคลชีวิตอันนี้กลับไปด้วยนะฮะเอาไปไว้ให้เด็กๆดูท่องกันตั้งแต่เด็กจะได้รู้ว่าอะไรเป็นเรื่องดีอาจารย์ได้ท่องมาบ้างไหมเนี่ย
ท่อง บางอันเนี่ย
ทำงาน
ท่องบางอันเลือกเอาเฉพาะที่อยากจะทำ
งดเว้นการดื่มน้ำเมา
นี่ท่องแล้วเหรอฮะ
ท่องแล้วทำไม่ได้จะท่องทำไม นะฮะ
นะฮะก็ ติดตามรับชมรายการย้อนหลังของเราได้นะครับบน youtube.com พิมพ์ธรทัวร์หรือเข้าไปที่ Facebook ของอาจารย์ธรก็ได้นะฮะ THON ธรนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะใครที่ร่วมสนับสนุน ATV
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
บี
พลัง V168 ของอาจารย์หมามอบมาให้กับ ATV ตอนนี้มอบมาแล้วเท่าไหร่นะ 30,000 ขวด
30,000 ขวดสามารถซื้อหาได้ที่ร้าน
ที่ ATV Shop
หนังสือผมก็มีขายอยู่ใน ASTV Shop
ที่นี่ด้วยเหมือนกัน นะครับหมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัยเราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ